สวัสดีครับ มาแล้วนะฮะรายชื่อ ยี่สิบหก นักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ใครติดมากันบ้างไปดูกันเลย ผู้รักษาประตูก็มีด้วยกัน สาม คนฮะ เริ่มที่จัสตินบิโลจากเฟเยนูร์ด แอนดรีนอปเพิร์ตจากฮิเลวีน แล้วก็แลมโก้พาสเวียจากอาแจก มาที่กองหลังใส่มาด้วยกัน เก้า คนมีนาธานอาเก้จากแมนซิตี้ เดลิบลินจากอาแจก เฟอร์กิลฟันไดจากลิเวอร์พูล ดานเซดุมฟรีจากอินเตอร์มิลาน เจเรมี่ฟิมปงจากไบเออร์เลเวอร์คูเซน มาเทียสเดลิกจากไบเยิร์นมิวนิก ไทเลอร์มาลาเซียจากแมนยู ยูเลียนทิมเบอร์จากอาแจก แล้วก็สเตฟานเดอไวจากอินเตอร์มิลาน กองกลางใส่มา เจ็ด คนครับ มีสเตเฟนเบิร์กฮุยจากอาแจก แฟรงกี้เดยองจากบาร์เซโลนา ดาวิดคาเซนจากอาแจก เทิร์นคูปไมเนอร์จากอตาลันตา แล้วก็มาเทนเดลูจากอตาลันตาเช่นกัน ซาวิซิมอนจาก พี เอส วี ไฮเดเฟน แล้วก็เคนเนตเทเลอร์จากอาแจก และกองหน้ากับตัวรุกก็มีด้วยกัน เจ็ด คน มีสตีเฟนเบิร์กไวจากอาแจก เมมฟิสเดปายจากบาร์เซโลนา โคดี้แก๊กโปจาก พี เอส วี ไฮเดเฟน วินเซนต์แยนเซนจากรอยัลอันทเวิร์ป ลุคเดยองจาก พี เอส วี ไฮเดเฟน โนอาแลงจากคาบรูส แล้วก็วูดเวกฮอสจากเบซิกตัส